สวัสดีค่ะ อาจารย์อลิสาภาควิชาการตลาด คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันเรื่องกลยุทธ์การเข้าสู่ตลาดต่างประเทศนะคะ เมื่อธุรกิจของเราพบกับสภาวะที่ตลาดในประเทศอิ่มตัวนะคะ ก็คือมีความจำเป็นที่เราจะต้องหาตลาดใหม่ๆ ใน Ansoff Matrix ก็คือกลยุทธ์ของ Market Development หรือการหาตลาดใหม่นะคะ ใน3แบบนี้ค่ะนะคะ นี่คือ 3 วิธีในการเข้าสู่ตลาดต่างประเทศนะคะ ใน 3 วิธีนี้จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของระดับการควบคุมของธุรกิจนะคะ และในระดับของความเสี่ยง เราลองมาดูกลยุทธ์แรกค่ะ กลยุทธ์การส่งออกหรือ exporting กลยุทธ์นี้จะมีความต่ำทั้งในแง่ของความเสี่ยง และต่ำในแง่ของความสามารถของธุรกิจในการควบคุมนะคะ การที่เรา export ก็คือความเสี่ยงต่ำเพราะว่าเราไม่ได้ไปลงทุนสร้างฐานการผลิตในต่างประเทศใช่ไหมคะ เราไม่ได้localize หรือปรับผลิตภัณฑ์ของเราให้สอดคล้องกับท้องถิ่น แต่เรานำผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่แล้วในประเทศเราส่งขายในต่างประเทศแบบที่ขายในประเทศของเราเอง ก็เลยเป็นกลยุทธ์ที่มีความเสี่ยงต่ำนะคะ แต่ธุรกิจก็สามารถควบคุมได้ยากนะคะ เราอาจจะต้องอาศัยนะคะ agent นะคะช่วยเราในการ export สู่ตลาดต่างประเทศ และเนื่องจากธุรกิจเราไม่ได้ตั้งอยู่ในต่างประเทศนะคะ เราก็จะควบคุม ในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายในเรื่องของ ต้นทุน ในการดำเนินงานต่างๆได้ยากนะคะ วิธีที่ 2 ก็คือ contractual agreement นะคะ วิธีนี้ จะแบ่งออกย่อยๆได้อีกนะคะ contractual agreement คือการที่เราทำสัญญานะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการทำแฟรนไชส์นะคะ การทำแฟรนไชส์ก็คือเราให้ ผู้ประกอบการอื่นเป็นคนลงทุนนะคะ แต่เรา อนุญาตให้ธุรกิจนั้นใช้แบรนด์เนมของเราใช้วิธีการ ให้ service ของเรานะคะ contractual agreement ก็คือวิธีหนึ่งที่เราจะสามารถนำแบรนด์เราเข้าสู่ตลาดต่างประเทศได้ โดยที่เราไม่ต้องเป็นคนลงทุนเองทั้งหมด เราจะมีตัวแฟรนไชส์ซีที่ เป็นคนลงทุนเปิดร้านนะคะ แต่ว่าเขาจะตอบแทนเรานะคะด้วย franchise fee นะคะ หรืออาจจะถ้าไม่ใช่ธุรกิจบริการนะคะ แต่ถ้าเป็นธุรกิจผลิตก็จะเป็นเรื่องของ licensing ค่ะ คือการที่เราสามารถนำแบรนด์เราเข้าสู่ตลาดต่างประเทศ โดยการที่เราอนุญาตให้บริษัทอื่นนะคะ ผลิตโดยใช้แบรนด์ของเรานะคะ นี่ก็คือเรื่องของ licensing นะคะอาจจะมีแบรนด์ที่ ดีที่เข้มแข็งมากที่เป็นที่รู้จักค่ะ เราก็อนุญาตให้ธุรกิจในต่างประเทศใช้แบรนด์ของเรานะคะ ในการผลิตสินค้านะคะ นอกจากนี้ก็อาจจะใช้ subcontract ค่ะ subcontract ก็คือเราไปว่าจ้างผู้ผลิตในต่างประเทศให้ผลิตผลิตภัณฑ์แทนเรา เพราะเรายังไม่อยากลงทุนไปสร้างโรงงานในต่างประเทศค่ะ เราอยากจะลองทดสอบตลาดดูก่อนค่ะนะคะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการเข้าสู่ตลาดต่างประเทศนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะความเสี่ยงจะอยู่ในระดับปานกลาง การ control ของบริษัทเราก็จะอยู่ในระดับปานกลางนะคะ ทีนี้กลยุทธ์สุดท้ายนะคะก็คือ international direct investment นะคะ คือการที่ธุรกิจเราเป็นไงคะไปเปิดธุรกิจเองเลยในต่างประเทศนะคะ อาจจะ มีแบบสาขาในต่างประเทศใช่ไหมคะ นี่ก็คือการลงทุนที่สูงที่สุดแล้วก็ยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะเราไปสร้างฐานการผลิตในต่างประเทศแล้วนะคะ แต่เราจะสามารถควบคุมธุรกิจได้มากนะคะ ด้วยความเสี่ยงที่สูงก็ได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้นนะคะ นี่ก็คือกลยุทธ์ต่างๆ ในการเข้าสู่ตลาดต่างประเทศนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ